ทนายตั้มฟาดจุกแต่งตั้งไม่กี่วันขู่เป็นหมาบอกตรงๆว่าหมดศรัทธาครับทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานประชาชนหรือทนายตั้มได้โพสต์ข้อความล่าสุดลงในเฟซบุ๊กของตนเองที่หลายคนเห็นแล้วต้องร้องอุ๊ยกันลั่นเลยว่าวันที่คุณไม่เกี่ยวข้องกับคดีคุณนี้จุนยิ่งกว่าใครจนเจอฟ้องตอนนี้ได้รับแต่งตั้งไม่กี่วันขู่เป็นหมาหน้าเซเว่นเลยเป็นแค่คนปัดเศษกลับหลงระเริงใช้อำนาจบาดใหญ่ข่มขู่คนนั้นคนนี้ที่พูดจาไม่เข้าหูคิดว่าเขากลัวคุณหรือไงถ้าช่วยเพราะเจตนาดีใครเขาก็ดูออกแต่นี่รับเงินเดือนประชาชนแต่ไปอวยมิจฉาชีพคนที่สร้างพยานหลักฐานเท็จปกป้องคนกระทำผิดอย่างผู้ร้ายข้ามชาติหมดศรัทธาครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีเหล่าคนดังได้แชร์ออกไปเป็นจำนวนมากก่อนจะบอกอีกว่าแล้วพวกแซะว่าอิจฉาเขาละสิขอโทษนะครับผมใส่แว่นจ้องมาเกือบอาทิตย์ยังหาข้อดีให้อิจฉาไม่เจอเลยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ